แอฟทักษอรลงภาพคุณพ่อสมัยยังหนุ่มๆ ระลึกและคิดถึงสุดหัวใจ ก่อนหน้านี้คนบันเทิงและเหล่าแฟนคลับแห่ร่วมอาลัยการจากไปของคุณพ่ออนุสรณ์ ภักสุขเจริญเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ซึ่งเป็นคุณพ่อของนางเอกสาวแอฟทักษอร ภักสุขเจริญ ได้เสียชีวิตหลังเข้ารับการรักษาตัวโดยอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งมาสักพักใหญ่ ล่าสุดวันนี้ ห้า ธันวาคม ถือเป็นวันพ่อของทุกๆคน ที่หลายคนก็ได้อวดโมเมนต์ของคุณพ่อ รวมถึงแอฟก็ได้ลงภาพคู่ของคุณพ่อสมัยที่ยังเป็นหนุ่มๆ ในอาชีพของการเป็นสถาปนิก โดยแอฟก็ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุ คุณอนุสรณ์ตอนหนุ่มๆ คิดถึงพ่อจังค่ะ แฮชแท็กวันพ่อ หลายคนที่เห็นภาพดังกล่าวต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า คุณพ่อสมัยยังเป็นหนุ่ม หล่อเท่ระดับพระเอกเลยทีเดียว ไม่แปลกใจเลยทำไมแอฟถึงได้สวยขนาดนี้ สำเนาถูกต้องเป๊ะ เรียกได้ว่าเป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจมากๆเลยค่ะ